ส่งขายไปนั่นนะคะไม่ต้องดูอะไรตรงไหนนะคะดูเพียงพศผลิตเท่านั้นดูตรงนี้นะคะพศผลิตตรงนี้เท่านั้น2541ค่ะรับซื้อเหรียญละ60 บาทที่รับซื้อราคานี้เพราะว่าเหรียญนี้เขาหายากนะคะเขาผลิตน้อยเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่3รองจากนะคะรองจากอันดับหนึ่งก็คือ33 33จำนวนผลิตเพียง100เหรียญเท่านั้น33นะคะ2533จำนวนผลิตเพียง100เหรียญเท่านั้น2531จำนวนผลิต 60,200 เหรียญ 60,200 เหรียญ2531ก็หายากนะคะในท้องตลาดที่เป็นเหรียญ ผ่านใช้อะจะหายากกว่า UNC เพราะว่าเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญที่ไม่มีคนนำมาใช้จะเป็นเหรียญที่อยู่ในกรมไม่ผ่านใช้ ค่ะที่กรมก็ทำแพ็กเกจออกมาแผงเขียวแผงฟ้าอะไรนั่นแหละค่ะนะคะรองมาก็นี่เลยนะคะ10 บาทปี2541เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับ3หายากนะคะเริ่มมีการสะสมกันแล้วค่ะนักสะสมเริ่มหาเก็บกันแล้วเพราะว่าอีกหน่อยนะจะไม่มีนะคะในทุนเริ่มกว้านซื้อไปเก็บไว้ค่ะเก็บไว้ถ้าอีกหน่อยนะคะเหรียญรัชกาลที่10เขา เรียกเก็บคืนหมดนะคะคืนคลังอะค่ะ เหรียญรัชกาลที่9เรียกเก็บคืนหมดเขาจะเอาเหรียญรัชกาลที่4ที่10ค่ะดันออกมาใช้ แทนนะคะก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่9ก็จะเป็นเหรียญที่หายากและเหรียญหายากที่สุดก็จะเป็น31กับ41นี่แหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ41ตอนนี้ยังพอหาเก็บได้ก็ยังก็เก็บกันนะคะ41จำนวนผลิตนะคะ980,000เหรียญเท่านั้นนะคะจำนวนผลิต 980,000 เหรียญเท่านั้นค่ะจำนวนผลิตนะคะ ปี2542เห็นไหมคะก็จะเขียนมาที่ข้างถุงให้พี่นาเลยนะคุณปูขอบคุณมาก10 บาท2542มา35เหรียญ35เหรียญก็รับไปเลยนะคะ700 บาทเนาะใช่ไหมเหรียญละ20 บาท2542โอ้เหรียญก็ใช้ได้เลยนะคะเหรียญสวย10 บาทปี2542เป็นตัวติดผลิตน้อย อันดับที่4ค่ะอันดับที่4รองจาก31 41แล้วก็มา42ค่ะอันดับที่1ก็คือ2533จำนวนผลิต100เหรียญ อันดับที่2 2531จำนวนผลิต 60,200 เหรียญ อันดับ ที่3 2541จำนวนผลิต900,000ค่ะ980,000เหรียญนะคะส่วนอันนี้นะคะอันดับที่4 2542เนี่ยดูเพียงพศเท่านั้นค่ะดูตรงนี้ค่ะดูเพียงพศเท่านั้น2542จำนวนผลิต1,030,000 เหรียญค่ะ1,030,000 เหรียญเท่านั้นนะคะจำนวนผลิต1,030,000 เหรียญ ราคารับซื้อเหรียญละ20 บาท ตอนนี้ก็ยังพอมีหาได้กันอยู่นะคะ ยังมีนำมาขายยังเยอะอยู่ค่ะ แต่อีกหน่อยนะคะ อีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าเหรียญรัชกาลที่ 9 ถูกเรียกเก็บคืนคลังหมดนะคะ เหรียญพศที่หายากที่สุดก็จะเป็นเนี่ยค่ะ 314142นี่แหละค่ะพศต้นๆนะคะ จะเป็นเหรียญที่หายากมีราคาแน่นอนนะคะ เก็บไว้มีอนาคตค่ะนะคะ แนะนำค่ะ แนะนำให้เก็บมีอนาคตแน่นอน